แน่เธอรับไม่ได้แน่ข้าวหน้าเป็ด
ทุกคนมาแล้ว
ชุบแป้งก็ได้
เออชุบแป้งเอา
อยู่ในเกมชื่อวอลยูที่นะ
ให้กรอบมันมาเป็นแผ่น
นะครับ
กรอบที่ถูกเลยปอดเปิดถูกสบายเลย
เราก็จะมากลับบ้าน
แม่ไปหาต้มตอนไหน
เราทำกินสัก
โอ้ง่ายๆ
กินก็ลองทำกินสักวันหนึ่ง
ก็วันนั้นไงทำกินแล้วไง
เออ
แต่มันยากอย่างเดียวคือไส้
ไปทุกคน
ทำให้มันดีๆอ่ะเออมันทำยาก
แค่ล้างหมูหน่อย
เส้นอ่ะเวลาทำเส้นก็อย่าไปใส่เยอะทำให้น้ำเยอะๆหน่อย
แค่วันเนี้ยยัง ง่ายหมดอ่ะ ถ้าเคยไปทำเนื้อหมูโคตรเหนื่อยเลยไส้อ่ะ
ก็ไม่กินไม่ใส่
อะไร
กูไม่เชื่อกูมีกูใส่เลย
ไม่แช่ เติมไม่เติม
ไปเลยทุกคน
เอาไปเปิด
เดี๋ยว
โอ้ชั่วโมงนึงก็เปื่อยแล้ว
เรา
หมูไม่นะ
ชั่วโมงนึงก็ได้แล้วมันไม่ต้องไปเปื่อยไม่
เดี๋ยวนี่ โอ้เราก็อยู่แล้ว
แต่ก็ล้างได้ป่ะ
ไม่
แต่ล้างข้างในมันก็เลยเสร็จแล้ว
เอาอ่ะ
กำลังคุยกัน
เนี่ย
วันนี้มีคนถามหา
ใช่
ถามอยากกินก๋วยจั๊บกัน
เออมีคนอยากกินก๋วยจั๊บอ่ะ
มันไม่เชื่อ
ไอเต้บอกว่าให้ไปกิน
เขาไม่ไปเขาเรียกก๋วยจั๊บไม่ใช่
แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วบอกว่าอยาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็ไปก๋วยจั๊บนะ
กินก๋วยจั๊บ บอกว่าเนี่ยไปศรีราชา
แล้วก็ทำไส้อย่างให้หมูแค่นั้นแหละ
แต่หมูจบเลย
ถ้าไส้หมูมันจะมันหมู
หรือว่าผมจะขี่ UFO กลับบ้าน
ใช่จะหอม
เอาล้างเหรอ ล้างแป้งแป้ง
ตลก
นี่
เอาไปลงแป้ง
ง่ายๆเลยสูตรพี่บอยดูสูตรพี่บอยนะหั่นครึ่งเลย
เออครึ่งนึงก็ได้
มากลาง
พี่บอยเอ
แต่มันก็แตกหมด
อแต่มันจะไม่ค่อยอร่อย
มันก็ไม่อร่อย
เดี๋ยวไปดูในเน็ตดีกว่า
เออ
พี่บอยเขาบอกสูตรมา
เขาแต่เขาใช้แป้งมันล้างไง
บอกเองหั่นขึ้นเลย
แป้งมันกับเกลือ
คือว่าสุดนี่
ล้าง
พี่บอย
สุดชื่อ
เออแต่ว่าพี่เบียร์บอกว่าให้ถลกถลกถลก
เออ
มาเส้นก็ทำไข่เจียว
อืม
ไม่ได้
เลย ถึงก็
แต่ว่าหวังว่า
เออ
มันน่าจะออกมาขายนะ
แรกทำเล็กเล็กก่อน แล้วขายไปเรื่อยให้คนรู้เรื่อยๆนะ
กลับเข้าบ้านกันเลย
งานศิลปะ
ใช่
อืม
เฮ้ยแต่ป้ายอ่ะถ้าเปิดขายจะต้องเอาป้ายสวยเลยนะ
ต้องพิมพ์นะอย่า
เออ
ต้อง
มันจะได้สวย
ใครเปิด
พิมพ์ดิ
กวยจับข้าวมันไก่ก๋วยจั๊บ
เออทำก็ทำทีเดียวไปเลย
ผัดไทย หอยทอด
ก๋วยจั๊บเรือ
เอาเรือไปวาง
อ้าว ก๋วยจั๊บเรือเตี๋ยวเรือไม่ใช่
เออว่ะ
ก๋วยจั๊บเรือ มีเรือก๋วยจั๊บเรือ
พี่บอมจะเอาเรือไปวาง
เฮ้ยแล้วของมีหมดเลยนะโอ้
ตรงนั้น
แต่บางว่าคิดว่าเราอะน่าจะเอาตู้ใหญ่มา
สบายเลยว่ะ
เออก็คิด
วางให้มันโดดเด่น
เออใช่
เดี๋ยวก็ต้องเอามาใช้
โอ้โหดีเลย
เอาปอดแขวนด้วยไง
เอา
หมูกรอบแฟน
ปอดปอดพะโล้
รู้เรื่องเลย
โอ้ย
ปอดแขวน
ก๋วยจั๊บเนี่ยน่าจะดี แต่ตู้นั้น
เออ
ลงทุนไม่เยอะด้วย
ได้หมด
เครื่องในก็มีแต่ถูกๆก๋วยจั๊บอะ
ถูกหมดเลย
อืม
เลือด
เหรอ ลงทุน
ไส้
ปอด
มีอะไรเลยมีแค่หมูกรอบแพงไปหน่อยเดียว
หัวใจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
หมูกรอบแล้วชุบแป้ง
ตอนนี้ก็
อืม
หมูกรอบทำ
ใส่นิด
เป็น
ง่าย
เดียวเองจานหนึ่ง
เวลา
แล้วผักมันจะใช้ผักอะไร
5:36 นะครับ ก็ถึงเวลาออกบ้าน
ๆไม่มีผัก
ต้น
ของเราแล้ว
ต้นหอมผักชีแค่นั้นไม่มีผักอะไรเลย
อยู่ เออ
ยังดีนะครับผมที่ยังอยู่
เรือได้
ไปเรียนของแม่
ยังไม่ใส่เสื้อ
อืม
หมูเรียนจะเป็นมันไหม
อุ้ยต้องให้แม่พิสูจน์ก่อน
แน่แน่นอนเออ
แม่เขา
ใส่อะไรมั่ง
โตโต้เนี่ยสุดยอดแล้ว
จริงของจริง
เฮ้ยเราควรใช้นั่นอะแช่
อร่อยด้วยอ่ะของพี่กิ๊ฟโคตรอร่อยเลย
ก็เหมือนกันน้ำแบบเราเนี่ยแหละเหมือนของเรา
น้ำ
แต่ให้ถึงขนาดนั้นเลยไม่ทุ่มขนาด
เนี่ย ไม่ได้ไม่ต้องใส่เยอะแบบเราด้วย
ไปพี่ว่าไม่ทันไปกินของพี่กิ๊ฟอะไม่ทันแล้ว
อืม
เออ
อร่อยนะแล้วก็ตู้น่ากินจัง ยำเลย
มันไม่กินไปไหน
เคยกินป่ะ ผมไปช่วยเรียนปีสามอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไปบ้านแม่ไปบ้านแม่
อยู่ของก็อยู่ ซื้อไปทำ
ไม่เคยที่ทำเองเองดิ
เออไปเปิดอะไร
ง่ายดี
ไปเปิดเลย
พอปรุง
ไม่ต้อง
น่าจะเป็น
ได้
ไม่ต้องไปใส่เต้าหู้ยี้ไม่ต้องใส่อะไรเลย
สภาวะ
ต้องเชื่อมถึงก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
ใส่ถูก
โอ้โห
น้ำใสๆเอง
ไม่ใช่ เออ
เออ
แต่มันจะหอมพวกนั่นแหละ
ไม่เอาหม้อเราหม้อนี้ก่อนหม้อ
สมุนไพรอะไรหอม
แต่แม่เขาจะให้ใส่อันนี้
ที่เราไป
ไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่อื่นมันก็เตรียมดอง
ไม่ใช่แม่เขาคือ
แต่ที่อยาก
เข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันมีก๋วยจั๊บมีก๋วยจั๊บ
ก็ที่เราไปกินกันไงที่สีดำเข้มถ้าสีใสเป็นต้มจืดใส
เรื่อง
ก๋วยจั๊บน้ำใส
อ๋อ
ถ้าน้ำข้นอ่ะต้องเป็นน้ำสีดำ
เรือ
แต่บางวัน
อืม
หยุดเขาก็แบบ เฮ้ยมันเป็นเข้มข้น
เออไม่ต้องรอ แล้วก็ตามตัด
ก๋วยจั๊บมันง่ายนะเอ้ย
เออมันอยู่ห้องมันของตัดเพิ่มได้เลยนะไม่ต้อง
อะไรอ่ะมันไม่ต้องนี่เลยมันไม่ต้องมานั่งลวกนั่งอะไร
เครื่องก็หั่นไปแล้วไม่ใช่เหรอเครื่องอ่ะ
เครื่องก็หั่นใส่หม้อไว้
ใช่
อืม
ใครสั่งก็ตัก
แค่ให้น้ำ
นี่ตัว
เส้น
ร้อนเดียวให้น้ำร้อนเดียว
เออตักเส้นแค่นั้นเอง
เออ
สองทีโค้ก
มีคนถามด้วย ถ้วยละ30ก็ใช้ถ้วยกาไก่เยอะเนี่ยกาไก่20
20 บาท
เออ
ที่พอนะที่ต้องใส่
30ก็พอแล้ว
ขายถูกแต่ว่าคนกินเยอะก็
อย่าไปออกแพง
ทำเขาเองอ่ะ
ดี
นะ
เอาให้เป็นจุดเยอะลูกค้าถ้าเอง
50 ก็ไม่ work เลย
ไม่ work หรอก50
จะขาย ไม่
ไม่ถูกทำได้หรอกไม่ถูกทำได้
แล้วคนมันต้องจ่าย
ใช่
เออ
อะไร
ขายถูกแต่ว่าขายไม่ถึงเลย
อร่อยใช่
เราจะมาปล้นกัน
ถูก
อ้าว
ไม่เถียงนะคือ
ไม่ได้เอาปืนมา
ย่างเดียว
แล้ว
แต่อันนั้นมันก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
บางทีว่า
หอยทอดผัดไทยอ่ะ
ขายข้าวมันไก่ไปเลยเดี๋ยวผลิตนี่ก่อนผลิต
พอได้อยู่ เอากล้วย
ของก่อน
เอากล้วยมัน
สวัสดีก็ขอยืมรถหน่อยนะ
ไม่ได้นั่งเท่าไหร่หรอก
ไก่ทอดหมดกล้วย
ขับนายตับขี่นายตับไปเลย
กล้วยทอดหมด
มันต้องมีคนไง
ถ้าหอยทอดผัดไทยมานะถ้าหอยทอดมานะกินจบ
โอ้
มันต้องคอยเฝ้า
โน
คน
รถเข็นขับขี่นายตับ
ไอ้โมทำน้ำปิ้ง
ที่ไหน
แต่เติมหน่อยนะโมช่วยได้เยอะแต่ว่าเติมหน่อยมันช่วยได้เยอะไงมันเป็นที่ช่วยได้เยอะ
เออไม่ได้
ใช้หอยอะไรแล้วมัน
เออ
ก็ใช้หน่อย
ไฟแก๊สเลยใช่ปะ
ทำทุกอย่าง
เก่งมันดื้ออ่ะ
มันต้องไฟแรงแบบเลยฟู่เลยอะให้แบบว่าให้แป้งสุกเร็วๆอะ
น้องเต็ม
ไม่นั้นหอยมันหด
เออ ไฟแก๊สหมด
โหน่าจะเสียง
ใช่ป่ะถ้าเรามา warm ไฟ
นี่คือเสียงจากคนที่ชอบเล่นเกม
น้ำหอยก็ออกแป้งก็ไม่ยอมสุกไม่ยอมกรอบ ต้องให้มันแรงใช่ไหม
เออยายคนนั้นยังใช้แรง
ต้องไฟแรงใช่ไหม
อืม
แต่ว่าโก
เออทำไมเราไม่ไปเป็นไม่ไปแล้ว
ลมลมลมเครียด
แต่ละทีหู
เหนื่อยด้วยเนาะไกลด้วยแพงด้วยน้ำมัน
แพงกว่าที่ลังว่ะ
อืม
แต่ไม่ไกลแล้ว
เขาก็แบบ เอานี่เหรอวะ
น้ำมันก็แพงแพงแหมแทนที่จะลิตรละ20
เฮ้ยเห็นตอนเต้ยดีที่
ใช่ นะ
โอเค
โกซื้อเมื่อวาน
ใช่
ชิก้าทำไม
นี้
โตแล้วผมรู้
ถึงให้ชิก้า
99ละ
เริ่ม
ของ
รู้เยอะแล้วนะ
เดซี่ชิก้ามหาอะไรเรา
แต่เริ่ม
ต้องมาไทย
แต่เริ่มไปไทย
มา
ไม่รู้เหมือนกัน
บางทีใส่เสื้อมายังสกปรกอยู่เลยอะ ใส่ของอะ ผมอะ
โอ้โหที่หมูนี่ก็ทำได้นะ
โอ้ยแพง
ทำได้
โอ้โหแต่กาเราแพงเลยนะ
แต่มันมีตัวเป็นเยอะนะ
นี่ไงกลับมาละได้
แต่
มัน
คืนแล้ว
ไม่เป็น
มีขาย
หนู
ไก่
เยอะไปดูเอาเถอะ
ว่าตาหนูอ่ะจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ตาต่อยชอบให้ค่าแรงของแพง
เฮ้ย ให้ตอบไม่ให้หรอก
ลองดูในเน็ตดิ
ให้เลย
ให้ตาต่อยยังบอกว่าให้ค่าแรงเขาไปเลย
ตอนนั้นนาบานบอกเหมาไปเลย 500วันละ500นะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยวันละ 500
ใจสปอร์ตไงต่อยอะ
ถูกนะ 500อ่ะ
วันละ300หรือ500เนี่ย
ไม่ถึง 500
ธรรมดา
หนูได้ไอ้นี่มาแล้วเหรอ หนูได้เพิ่มอีกเหรอไอติมวอล
เอออยู่ดีเขาก็ให้เราไปเลย
ใช่
เอาแล้วเขาไปที่ร้านเหรอ
ซื้อสองครั้งเอง
ใช่
เขาไปที่ร้านเหรอก็
ใช่
เขาไปที่ร้านหนูเหรอ
ผมบอกว่านะโมอะไม่มาสงสัย
ใช่
อุ้ยแล้วคิดดูดิยังไปร้านน้ำอยู่
รู้ว่ะ ตามไปยันนู่นเลย ตามไปยันนู่นเลยอะ
ตามไปยันนู่นเลยเหรอนะโม
เราก็ไม่รู้เขาก็บอกให้การ์ดมาสองวันแรกให้การ์ดมาสองใบแล้ววันที่สองไม่ให้การ์ดและให้พวงกุญแจมาเลย
เออผมไม่ทวง
ให้การ์ดมาด้วยสองใบ
เหรอ
โมแล้วเขาไปหานะโมทุกวันไหมนะโมกินทุกวันเลยเหรอ
ไม่ไม่ทุกวันวันนี้ก็ไม่มีไม่
ไม่ได้กินทุกวัน
เขามาแว
มา
วันนี้เขามาแวะที่ร้านบอกว่าไม่อยู่
บหาโมโมไม่อยู
อื่
ก็เลยบอกไปไม่อยู่แต่โมต้องกินทุกวันอ่ะ
ม
เดี๋ยวเต้ยบอกว่าให้ไปร้านข้าวมันไก่ไหม
เออ
บอกอย่าเลยอย่าเลยเต้ยอย่าเลย
แต่มันก็กิน
แล้วพี่หวานบ่น
ไม่เป็นไม่บ่นเขาก็กินเขาซื้อน้อยนะห้างละ10
เอ้ย
15
เออ 15
คือชิก้ามาเก่า
15 มีวันนั้นมีมาอยู่เว้ย
ยูให้โมกินอันละแพง
อยู่ให้โมกินอะไร 20ยังแพงเลย
โอ้โห
เห็นแล้วนี่ผมมองอยู่แล้วแต่ไม่ได้ดูห่วงหลานนะแต่ผมรู้ว่าคนขายมันอยากขายของแพง
อืม อืม
มันหยิบให้นโมอย่างเงี้ย
ให้
เหรอ
เออ
ยัดเยียดให้เอาอันละแพง
เอาวะ
มันอันละเท่าไหร่นะโมวันนั้นที่นะโมกินอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
20
หลายบาท
ในโมเขารู้เขาบอกเขาไม่เอาแพงหรอก
วันละหลายบาทเลยนะวันหนึ่งอะหลายบาท
วันหนึ่งอ่ะไม่ใช่น้อยอ่ะ
ไม่ซื้อไอติมมาแบบนั่งกินไอติมร่วงแควะไปข้างล่างแล้วเยอะแม่
วันละ 250
เป็นร่วง
โอ้โหไอติมร่วงถ้วย
คุย 20
โอ้โห
20 นะ
ต้มโบ๊ะเลย
ติมตัก ไอเราก็ซื้อ
ไม่อยู่หรอก
เราซื้อขนมปังมาเรายังไม่ได้กินข้าวไงเรากะว่าเออเดี๋ยวคนมาเรากินขนมปังไอติมก่อนเว้ย ต้องให้ลูกกิน
ไม่อะ
นี่แล้วเมื่อวานก็ซื้อไอติมนั่นแหละไอติมแท่งหนึ่งมีสองอันไอติมอะไรยักษ์คู่เลยอะ
อ๋อ
ยักษ์คู่หล่นหล่นเลย
คู่หัก
หืม
บอกเขาบอกว่าไม่ต้องหักหรอกเขาจะหัก
อ้าวไอ้นี่หยุด
บอมไปล้างน้ำ
ส่งของมีค่ามาหมดทำไมอยากตาย
ล้างน้ำแล้วบอมก็กิน
เจ
โอ้โห
มาส่งของมางั้นฉันจะฆ่าแก
มันสุดยอดคน
เลอะเทอะจริงๆแล้วทำให้เรียบร้อยไม่มีเลย
ด้วยเงิน ตายซะ
โอ้ย อะไรกินอะไรก็หก
เงินสามารถเก็บ
เออทำไมต้องหกด้วยวะ
ประจำอ่ะ
แล้วอะไรที่เป็นขนมชิ้นหนึ่งคำหนึ่งก็ต้องกัดให้มันแตก
ไก่ให้มันหกอ่ะ
ให้มันหก
ให้มันหกเลอะ
ติมมาไม่อันนี้ดีหักหลุดเลยแตกลงพื้นเลยเดี๋ยวหน่อย
ตลกไอ้โบอ่ะ
กูจะเก็บไปล้างกินนั่งเลยโอ้โห ล้างน้ำ
แล้วก็ไม้โถส้วมและ
ได้
เราคือฮิริโตะ ไป
ไปยังอ่ะ
ได้แล้วเราคือคิริโตะ
คุณพระ
สี่ทุ่ม
ปะ
ทุ่มครึ่ง
แล้วป่ะ
ถึงบ้า
แต่แค่มีโถส้วมแค่หนึ่งอันเอง
ต้องดูแล้ว
ห้องไป
แต่เราคือคิริโตะทุกคน
ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกนะโมก็ไม่ต้องไป
เราคือคาเมล่าแมน
เมื่อ ก่อน 3 ทุ่มนะเมื่อก่อนดึก
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ดึกนะ
เออตื่นทำไมวะ
เมื่อก่อน อาจจะอยู่2 ทุ่ม 3 ทุ่มโอ้โห คุณไม่กันดึกอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันเพลียแล้ว
ดึกไป
ดึกเดี๋ยวนี้เราอายุ
เนี่ย
บาง
มาก
ก็
ครั้งก็ง่วงแล้วอ่ะ
ขึ้นนะ
เราดูจนเหนื่อยเลยนะของ
เริ่มเพลียแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าวันที่ขาย มันเหนื่อยอย่างวะ
ไม่ต้องเป็นหรอกคิริโตะ
เดินไปเดินมา โอ้
ก็
อะไร
เริ่มแก่แล้ว
วันนี้หนู
ของมันอะ
พวกเรา
พอเลิกทำงานปุ๊บ
ไม่ทำมาเท่าไหร่เลย
ปวดเลย
ปวดเนอะ
ก็ยืนตลอดเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ป่ะ
เท่าไหร่ไม่ยังไม่แก่เท่าไหร่ก็คือไม่ใหญ่อะ
ใช่
ฮายเซมิซอน
ไม่ใหญ่แก่กว่าเยอะ
เออเขายังแข็งแรงอยู่เลยเราคงถ้าเราอายุเท่าเขาเราคงไม่ได้แข็งแรง
ใส่ลำบากตั้งแต่เด็กเนาะเหนื่อยเร็วพวกเราอ่ะ
แม่ จะตายไปงั้นน่ะ
สบายตอนแก่เลย
อายุ
ไปก่อนนะคะ
50 เราจะเดินไหวป่ะ
ไม่ใช่สวัสดีครับ
นี่รองพื้นยังติดหน้าอยู่เลยนะ
ไปแล้วโก
อะ
ต้องล้างให้หมดนะ
อะไร
รองพื้น
ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ
ยังไม่ได้อาบน้
โบเมลา
โบแป้งแน่
คะ
โบแป้งตั้งแต่เช้า <laughs> หน้าเนียนกว่าเราอีก
หน้าเนียนกว่าอีกจ้า
โอ้ยแต่แล้ว
ไปไปไป
แต่ยุงยี่ห้อนี้ดีว่ะ ดูดิ
เออว่ะไม่มียุงเลยอ่ะ
และนี่คือ
ยี่ห้ออะไร
เด็ก
แว่นออฟตัส
ยี่ห้อเด็ก
ครับ
เออ
นี่คือแว่นออฟตัส
ซิ่งไปเลย แป๊บเดียวถึง
งั้นเราจะใช้เงินเพื่อค่าผู้
นี่แล้วอีหลุมนั้นน่ะเขาเอายางมาตอยมาอุดแล้วนะเห็นปะแหม
เห็นแล้วอุ่นหลายวันแล้ว 2-3 วันแล้ว
น่าจะอุดตั้งนานแล้ว เออ ที่หนูไปตกกันมานั่นน่ะ
ยางแตก มืดอยู่ตรงมืดๆพอดี
โอ๊ย
นะคะไปเถอะมาเลย นะฮะ
โอเคทุกคน
เออโยนมาทุกกระดูกนะ
ผมจะเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งกลับบ้านดีไหม
น้ำไม่ท่วมแล้วเหรอฝั่งนั้น
ไม่เจอน้ำไหลๆมันแดงเนี่ย เริ่มมา
ผมชอบ
ยุง
ตุ๊กตาแมว
ดูหน้าเลย
เพราะว่าผมเป็นคนรักแมว
<laughs> หน้าบาด โหดจะเกินน่ะ
โอ้โทษเลย
ที่ไหนได้
แมว แล้วหมาที่บ้านผมก็ไม่ชอบด้วย ตัวอะไรด้วยทิ้งไป
ร้องเลยคืนนั้นได้ยินเสียงอยู่
โอ้ออกถนนจ้า
และไม่ต้องการอุลตร้าแมน
ที่ทำไมมันกว้าง
ดูส้ม
ตัวนี้
เข้าไปเลย
ดิส้มลงมานอนล่างได้เหรอ
ในซอยนี้ไม่เข้าไปเออ ในซอยนี้เข้าไปเล่นเข้าไปเลย
โอ้ยไม่เปิดอัตโนมัติ
กลางถนนนู่น
มันชอบเดี๋ยวดูนะ
มันยุ่งมันลอยวะ
ลาดยางมาตอยมันหมามันเป็นไรไม่รู้ชอบนอน ยางมาตอย
มาช่วยไม่ได้ดิ
ส่งของมีค่ามาให้หมด
อืม
กลัวรถเขาจะล้มมาเด็
ถ้าไม่อยากตาย
ไอ้
อืม
อ้าวหาย
ชนมัน
คน
ไปแล้ว
ให้มันตายไปเลยไม่ได้แช่งมันหรอก
เฮ้ยอยู่ไหน
อย่ามาให้มันกระงอกกระแงกเลย
เออทำไม เราก็สงสารอีกตังก็ไม่มี
อู้เฟรนช์ฟรายทุกคน
พาไปหาหมออีก กลัวไปชนเขารถมอเตอร์ไซค์กิ่งเราต้องไอ้นี่
มันใส่ตายขึ้นมาอีกตัวอีก
เออ
ไม่เป็นไรได้แฮมเบอร์เกอร์ฟรีด้วย
ไม่รู้
เขียนไว้เขียนป้ายไว้ดิระวังหมา
มาซูมไปฮอย
นะ
เขียนว่าอะไรนะ
ระวังหมา
ต้องทำลูกเสิร์ฟแล้วว่ะ
อ๋อ
จะทำไม่ได้หรอกถนน
ดูดิ
แล้วเขาบางแรงเขาเดี๋ยวรถเขินล้มอีกมอเตอร์ไซค์ ตัวอีก
ไม่มีสัญลักษณ์บอกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวดูนานถนนรถวิ่งกัน
ไอ้นี้
ไม่บรรยาหรอก
ไอ้ทำลูกเกิบนะไม่ทำจะทำง่ายๆนะไปขอไปอำเภอธนา จะบอกให้
เขาไม่ได้ทำนะไม่ให้เราทำหรอกตรงเนี้ย
ไม่ใช่นึกจะทำได้ไม่ใช่นะ
ถนนนี้ทำไม่ได้หรอก ขอเขาก็ไม่ทำให้ไม่ใช่ในหมู่บ้าน
อืม
อ๋อเฉพาะหมู่บ้านใช่ไหม
เออหมู่บ้านไม่ใช่รถวิ่งแรงชุมชนเขตชุมชนนี่ถนนนี้ถนนลงก็ไม่ทำหรอก
ชุมชน อ้าวเราก็ชุมชน
เราวิ่งมาแรงๆเพลินๆมาเจอลูกเรือเราก็จบเลยปึ้ง
อืม
มีอันเดียวเลย มีตลอดมีเรื่อยๆในหมู่บ้าน
ไอ้ในหมู่บ้านมีตลอด
อืม หน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย
โหเนี่ยถนนมันเข้ามาแค่ต้นมะม่วงเนี่ยแหละมันไม่มายันตรงนู้นอะไม่มาหรอก
นี่แหละ
ดีแล้ว
บ้านเราสบาย
โค้งพอดีไงโอ้
เดี๋ยวทำก่อทำเบาะก่อทำกำแพงหน่อยดิ สูงเท่านี้นะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เปล่าน้ำมันของ
มีตัง ก่อกำแพงหน่อยก่อเทกำแพงปุ๊บหน่อย ให้ลิงมาบ้านเราก็ยังดี
อ้าว
ซีซี
นี่
ตายเลย
ซี
เอาไง
อืม
เอาไง
นึกว่าซีซีตะกี้นี้ไปกันเรื่อยไปซีซี
จะไปไหน
มีตังค์ไหนก็ทำเลยแหละ
อุ้ย ประตูมิติเหรอ
นี่มันก็เลย
ตุด
ทำอยู่แล้วล่ะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
ตุดตุดเอา
มันเป็น
เออไม่ได้เลย
ใครจะเก็บตังค์ไม่ยุ่งไม่จ่ายแล้วที่เรา 5,000ซ่อม
ค่ารับผ้าภัยอีกแล้วทำถูก
ไม่ทำ
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟไป
แม่เครื่องซักผ้าอะไรของมันแพง
แต่ทางนี้ถ้าซ่อมมันก็อยู่กันนานไง
เอาแล้วไปไม่ได้ตังค์
มันวิ่งแต่มันไม่ โอ้
แต่ที่ซื้อใหม่แพงกว่า เอามาให้เรา
โอ้ยเจ๊
นี่ใช้ได้ที่ละผล
แจ๊คว่าแพงขนาดนี้ซื้อใหม่ไม่ดีอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นรถบังคับ
ใหม่กับหกมันไม่ได้มันไม่ได้ใหม่หมื่น
รถบังคับอยู่ไหน
5,000 6,000
ใหม่ก็หมื่น 5,000
บังคับ
ขนาดโทรทัศน์ซื้อใหม่ยัง3,000 ซื้อไม่ได้เลย
เอารถบังคับมันไม่ต้องใช้แล้วรถบังคับ
4,000
ตู้ข้าวแพงกว่า
เอารถบังคับขับกับขี่กลับบ้านเนี่ยวะ
ต้องค่าก็ต้องแพงกว่าโทรทัศน์
นะครับ
นโมยังไม่อาบน้ำ
บอกแล้วใช่ไหมมันบอกมันต้องคิดว่าเราไม่ให้โมไปเห็นไหม
ใช่
เราคุย
<laughs> มันไม่ไปเองนะ
เราคุยกัน เราคุยกันนะบอกมันจะคิดว่าเราไม่ให้โมไปหรือเปล่าวะ จริงๆอ่ะ
คิดไปจริงๆอ่ะ
เนี่ยแล้ววันนี้ก็เขาชวนกันไป
มันบอก
เซเว่น
นี่เซเว่นแล้วเขาก็ไม่ไป เขาก็ไม่ไปตะคอกไม่ไป
ไม่ก็ไม่ไปไม่ไป
มันติดหมาติดแมวด้วย มันไม่อยากไป
แล้วเราไม่ค่อยอยู่เขาด้วยมั้ง เออ
ไอ้นี่ถ้าโรงเรียนหยุดเป็นเดือนๆนะไปอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
จะไปเล่นอยู่กับหมากับแมวอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด
อ่า
รู้ว่าดีเลยนะทั้งหมาทั้งแมวไวรัสหมาอะไรไวรัสแมว
แถวบ้านไม่ใช่แถวบ้านมันไม่ได้เลี้ยงนั่นกอดด้วย
ไม่ไปปล่อยมันวิ่ง วิ่งหนีแล้วมา
มันวิ่ง
มันก็ไอ้นั่นได้หมากัด มันไม่ได้ไปจับหมา
ไม่วิ่งไม่ได้ไปนี่หรอก แมวก็ไม่ได้ไปนี่หรอกก็แย่
มีหมากบ กบขวดอ่ะ
แย่แล้วหาตัว
ติดขวดติดเชือกแล้วก็วิ่งหมากบ
ตอนนี้มาทำที่บ้านเนี่ยเหรอ
ขวด เออทำวิ่งทำเล่นงานเขาไม่ได้ไปเล่นไปกอดไอ้จับหมานะ
เอออย่างนั้นน่ะ
จับหมางั้นก็ไม่จับหรอก
จับงั้นมันไม่เอาหรอกไอโมอะ
หืม
ไปจับไปอะไรมันไม่เอามันไม่ค่อยเอา
หมาบ้านเรายังไม่จับ
แต่น้ำโมรูปหัวนะ
อืม
ได้ไม่เป็นไร
หมามันก็แปลกแต่พวกหนูไปรูปหัวมันไม่ให้รูปแม่เนี่ยเนี่ย
แง่
เอาปากอย่างนี้เลย
เนี่ย
งัดเลยอ่ะ
ไอโมรูปได้
ไอโมเขาลูบกันได้
กระดิกหางดิ๊ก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 
เดินมาดมตูดไอโม
อ้าว
ดมขา
เห็นเด็กเหมือนกันเห็นเป็นเด็กแหละ
เห็นเป็นเด็กอ่ะ
อืม
แปลกว่ะหมาจะรู้นะเด็กมันจะเล่นว่ะ
ฮะมาเราให้มันกินเงี้ยมันหางตกแม่มันหางตกแสดงว่ามันกลัวนะ
อืม
หางตกแต่โบนี่กระดิกหางใส่
เออ
ตอนแรกเว้ยไอโมไปแรกๆใช่ไหม
อืม
อืม
มันเห็นโมเล่นกับแมวมันก็มายืนมองโมเงี้ย
อืม
มันจะเล่น
อืม
เป็นอย่างนั้นมันจะเล่นกับโมเลย
พอโมไปเล่นเขาเล่นเลย
พอเล่นปุ๊บเล่นเลย แล้วเล่นอะไรวะเฮ้ย แปลกว่ะ ไม่
แมวมือไม่เข้าบ้านเลย
มันกลัวมันกัดไอโมอยู่พอมาที่มันไม่กลัวได้แล้วไม่กัดไอโม
ตอนแรกเขาก็ไอโมเขากลัวไม่กล้าพอไอ้นั่นมาเขาก็ไม่กล้าเดินไป
จะเล่นกับไอโมแน่ บอกแล้วมันบอกมันต้องคิดว่าเราไม่ให้โมไป
แบบมันไม่ไปเอง
ไอโมเนี่ยมันอ้วนเพราะอะไรเพราะไอ้ข้าวที่เซเว่นเนี่ย
อืม กินเยอะ
มาเดี๋ยวนี้มันกินเยอะมันกินข้าวเยอะกินข้าวเหนียวเขากินข้าวเที่ยงเขาหิวเขามาบอกแล้ว
มันกินเยอะ
หิวข้าวเที่ยง วันนี้
อืม
ข้าวมันไก่
กินกระดูกอ่อนไปชิวๆ
อือหือ
โอ้โหมีกระดูกอ่อนด้วย
ใช่แล้วที่เหลือให้หมา ให้กับมืออย่างเงี้ย โอ้ย
เอาไปอาบน้ำเถอะเจ้า
นึกว่าพรุ่งนี้วันจันทร์โรงเรียนเปิดก็เลยนัด
บ๊ายบายทุกคน
อืมเดี๋ยว